และตอนนี้เราอยู่กับซีรีส์ R ตัวใหม่ล่าสุดนะครับนั่นก็คือ Canon EOS R50 ฟังชื่อแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่ายกเจ้าตัว M50 มาเป็น R50 นั่นเอง ถ้าเราไล่เรียงซีรีส์ความสำคัญเนี่ยมันจะเริ่มมาตั้งแต่เจ้าตัว Canon EOS R100 ซึ่ง R100 เนี่ยเปิดหน้าจอไม่ได้นะครับ ในขณะเดียวกัน R100 ก็จะมีเมนูใช้งานง่ายๆ คล้ายๆ M50 นี่แหละครับ ขยับขึ้นมาอีกสักหน่อยก็จะเป็น Canon EOS M50 เป็นกล้องที่มีเมนูแบบใช้งานพื้นฐานที่ครบถ้วน แต่ปรับแบบละเอียดหรือซับซ้อนหรือมีเมนูมากมายเหมือนที่มืออาชีพชอบใช้เนี่ยอาจจะไม่เยอะเท่า ในขณะเดียวกันนะครับก็จะขยับขึ้นไปเป็น Canon EOS R10 ซึ่ง Canon EOS R10 ออกมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับออกมาพร้อมกับ Canon EOS R7 ซึ่งถือได้ว่าเป็นกล้อง น่าจะเป็นตัวที่ performance ดีที่สุดของกล้องตัวคูณหรือ APS-C ของทาง Canon นั่นเอง พอหลังจาก R10 ก็จะขยับขึ้นไปเป็นตัว Canon EOS R7 นั่นเองครับ ซึ่งในเรื่องของ R7 นั้นจะเน้นเรื่องของการโฟกัสที่รวดเร็วการยิงรัวที่ยอดเยี่ยม รวมไปถึง body ที่มีความแข็งแรงนะครับ ป้องกันละอองน้ำละอองฝุ่น แล้วก็ขยับขึ้นไปอีกหน่อยนะครับ ก็จะเป็น Canon EOS R8 นะครับ ซึ่ง Canon EOS R8 ออกมาพร้อมกับเจ้าตัว Canon EOS R50 ซึ่งเป็นกล้อง Full Frame ที่ตัดฟังก์ชันในเรื่องของความแข็งแรงของ body แบตเตอรี่ ระบบกันสั่น ออกไปเหลือเพียงแค่คุณภาพของ Canon ที่เป็นลักษณะของตัว Full Frame Sensor คุณภาพใกล้เคียงกับ Canon EOS R6 Mark II ถัดมานะครับจากตัว R8 ก็จะขยับไปเป็น R6 Mark แรกนะครับ ซึ่ง R6 Mark แรกตอนนี้ไม่มีการผลิตแล้ว แต่ว่ายังพอหาซื้อมือหนึ่งได้อยู่บ้างค้างสต็อกนะ ราคาจะ soft ลงมาหน่อย แต่ว่าเป็นกล้องที่ใช้งานยอดเยี่ยมมากๆ ในเรื่องของคุณภาพไฟล์ แม้ว่าความละเอียดจะให้มันน้อยไปสักหน่อยอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลครับ ถัดมาครับจากเจ้าตัว R6 ก็ขยับไปเป็น R6 Mark 2 นั่นเองครับ ตัวนี้ออกมาใหม่ทดแทนเจ้าตัวเก่า ซึ่งให้ฟังก์ชันให้ความละเอียดปรับเป็น 24.2 ล้านพิกเซลนะครับ รวมไปถึงระบบการกันสั่นและก็ระบบการทำงานที่ยังยอดเยี่ยม และก็สุดท้ายครับ ที่สุดของที่สุดของ Line Up Canon ณ ปัจจุบันก็จะเป็น Canon EOS R3 ซึ่งเจ้าตัวนี้เป็น Stack Sensor ด้วยนะครับทำให้การโฟกัส การบันทึกไฟล์รวมไปถึงเนื้อไฟล์ที่ได้เนี่ยมี Dynamic Range สูงมาก แล้วก็มีการบันทึกไฟล์ที่ค่อนข้างรวดเร็ว การจับโฟกัส การ tracking ที่เรียกได้ว่านักถ่ายภาพนกถ่ายภาพสัตว์ป่าชอบมากๆ เพราะมันโฟกัสรวดเร็วอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยตอนนี้ท็อปสุดเนี่ยที่มีข่าวลือข่าวอ้างกันว่าจะมี Canon EOS R1 ตอนนี้ยังต้องรอการประกาศต่อไปนะครับ แต่ก็มีในฝั่งของ SLR นั่นก็คือ EOS 1D Mark III ซึ่งถือว่าเป็น Line Up ท็อปสูงสุดของสเปคณปัจจุบัน อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นภาพรวมของ Canon ณ ปัจจุบันเผื่อบางคนงงสงสัยว่าไอ้กล้องตัวนี้มันอยู่ใน segment ไหน ก็จะเห็นว่ามันอยู่ใน segment beginner นะครับ แล้วก็เป็น segment ที่เพิ่งเริ่มต้นสำหรับคนใช้งานง่ายๆ ที่รู้ว่าตัวเองใช้งานแค่ไหน แต่สำหรับในสเปควันนี้ที่เราจะคุยกันโอ้โหผมบอกไว้ก่อนนะ ราคาแค่นี้ถือว่าคุ้มมากๆ เพราะมันให้คุณจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวครับ ก็ถือว่าได้ว่าเป็นกล้องที่น่าสนใจนะครับสำหรับเจ้าตัว Canon EOS R50 ตัวนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะ ด้วยราคาเพียงแค่ 20,000 ปลายๆนะครับสำหรับเจ้าตัวกล้องกับ LENS kit เนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครยังไม่สะใจตัวนี้จริงๆเขาก็มี LENS เปลี่ยนนะ โดยคุณภาพเนี่ยถือว่าน่าประทับใจมากๆนะครับต้องขอบอกไว้ก่อนนะ ใครที่มีอคติกับกล้องตัวคูณสมัยที่เป็น SLR นะครับเลิกความคิดนั้นได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ R50 ใช้งานง่ายมาก คุณภาพในการถ่ายการโฟกัสการจับจังหวะ ดีกว่ากล้องที่เป็นไอตัว DSLR ที่เป็นสมัยกล้องตัวคูณเนี่ยเยอะมากอย่างเห็นได้ชัดเลย รวมไปถึง LENS EF เก่าๆ ที่คุณอาจจะรู้สึกว่าโฟกัสไม่ค่อยแม่น หลุดหลุดเบอร์เบอร์เคลื่อนเคลื่อนเนี่ยแล้วมีอาการหรือ back front focus เนี่ยน่าประหลาดมากนะครับเพราะเมื่อใส่อะแดปเตอร์แล้วมาใช้กับกล้องที่เป็น mirrorless ตระกูล R ของ Canon เนี่ยเราจะพบว่ามันโฟกัสแม่นกว่าเดิมเฉยเลย จากเดิมที่แบบเอ้ย LENS ตัวนี้ไม่ค่อยดี LENS ตัวนั้นไม่ค่อยดีโฟกัสหลุดบ้างเข้าบ้าง พอมาใช้กับเจ้าตัวเนี้ยโหโอกาสหลุดเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับ หาแทบจะไม่ค่อยเจอเลย ถือว่า work มากๆ โดยสรุปแล้วเนี่ยถือได้ว่าเจ้าตัวกล้อง Canon EOS R50 ตัวนี้เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่ หรือใครที่เป็นสาย Content Creator แล้วก็คนที่เป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการถ่ายภาพแบบ Advanced ขั้นสูง แต่ถ้าเกิดคนที่ถ่ายภาพทั่วไปที่เน้นการอาศัยจังหวะและการ snap ผมว่าตัวนี้น่าสนใจ หรือแม้กระทั่งการถ่ายภาพแนว street นะ เพราะว่ากล้องมันมีขนาดค่อนข้างเล็กพกพาสะดวก และมันไม่เป็นที่เตะตาหรือทำให้คนรู้สึกหวาดกลัว ไม่เหมือนกล้องตัวใหญ่ๆ LENS ใหญ่ๆ ที่ทำเวลาคุณไปถ่ายภาพ street เนี่ยคนก็จะรู้สึกว่าคุณเหมือนเป็นนักข่าว หรือจะมา snap ภาพอะไรของเขาหรือเปล่า แต่เนี้ยดูเป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็น้ำหนักเบามากทำให้การขึ้นป่าลงเขาไปเที่ยวในที่ต่างๆคุณพกพาได้อย่างสะดวก ในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าตัวกล้องตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับ LENS ซึ่งมีหลายอนุกรมมากๆทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหสับสนไปหมดเลย สรุปแล้วมันใส่ได้หมดทุกอนุกรมของทาง Canon แต่เพียงแค่ว่าถ้าไม่ใช่ตระกูล RF หรือ RFS คุณจะต้องมีอะแดปเตอร์ใส่เพิ่มเข้าไปให้เขานั่นเองครับ ถ้าเกิดคุณมีอะแดปเตอร์ใส่เพิ่มเข้าไปให้เขาเนี่ย คุณสามารถใช้ LENS EF และ EFS ได้แบบไม่มีข้อจำกัด ความเร็วในการใช้งานแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการใช้งานและความคมชัดและการโฟกัส back front ต่างๆ ตัวนี้ก็แทบจะไม่มีเลย เรียกได้ว่าตอบโจทย์มากๆ ในขณะเดียวกันเนี่ย memory 1ช่องสำหรับผมไม่ได้มองเป็นเรื่องซีเรียสนะครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครใส่เมม 2 ตัวแล้วถ่ายเสร็จแล้วต้องมานัก backup ไฟล์ หลายคนเลยบอกว่าเอ้ยเผื่อเมมไม่ดีแล้วมันพังเอาไปซื้อเมมดีๆมันก็พอแก้ได้ แต่ถ้าเกิดซวยและสุดวิสัยจริงๆ อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง แต่โอเค ถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นคนที่ซีเรียสมา แล้วก็คุณต้องการกล้องที่พกง่าย ไม่ต้องการ body ที่หนักและราคาสูงจนเกินไป EOS R50 นี่ตอบโจทย์มากๆ ผมแนะนำให้คุณไปซื้อ LENS คุณภาพดีๆหน่อย แล้วเอามาใส่กับกล้องตัวนี้ คุณภาพออกมาถ่ายออกมา ก็แทบจะไม่ต่างกับกล้องโปรเลยนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ตัวเนื้อไฟล์ของกล้องที่เป็น APS-C พวกนี้นะครับที่เป็นตระกูล R เนี่ยผมประทับใจมาตั้งแต่ตอนที่ test Canon EOS R7 แล้ว เพราะว่ากลัวมากๆนะครับว่าไฟล์มันจะดูไม่ค่อยสวยงาม มีฝุ่นๆ มีตัวเขาเรียกว่า artifact นะครับของตัว JPEG เนี่ยที่มันติดมาจากตัวกล้องตัวคูณของ Canon ในอดีตเนี่ยเยอะมากๆนะครับ แต่พอเมื่อมาใช้กับเจ้าตัว R7 เนี่ยโอ้ APS-C ที่เป็นตระกูล R เนี่ยเหมือนเขาจะรู้งานนะเขาทำให้ภาพมันมาเคลียร์และใสมากๆครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยพอมาเป็นในฝั่งของเจ้าตัว EOS R50 อาการที่ว่าเนี่ยก็ไม่เห็นเหมือนกันทำให้คุณภาพของไฟค่อนข้างดี ก็เรียกได้ว่าตัวนี้จริงๆเนี่ย work เลยนะสำหรับการถ่ายภาพนิ่งนะครับรวมไปถึงตัวนี้ไฮไลท์ของเขาเลยก็คือเจ้าตัว 2 เท่ากับ 4 เท่าที่เป็น digital teleconverter นะครับซึ่งมันจะไม่เหมือนการทำ digital crop digital crop เนี่ยมันคือการที่มีภาพ 20 ล้านใช่ไหมสมมติว่าเราทำ 2x ใช่ไหมมันก็คือการ crop เข้าไปครึ่งหนึ่งเหลือ 10 ล้านพิกเซล 10 ล้านพิกเซลภาพจะดูแตกนะครับภาพจะดูแบบความละเอียดลดลง แต่สำหรับเจ้าตัวนี้สามารถที่จะเข้าไปใกล้วัตถุได้มากกว่าที่ LENS ของคุณเข้าไปได้ ได้ถึงระดับ 2 เท่าและ 4 เท่า โดยที่ได้ความละเอียดหรือ resolution เท่าเดิมครับทำให้คุณได้ภาพที่มีขนาดใหญ่ขึ้น แต่เรื่องความคมชัดเนี่ยคงต้องขึ้นอยู่กับการโฟกัสแล้วก็คุณภาพ LENS ด้วยนะครับ แต่ที่แน่ๆมันได้ไฟล์ใหญ่เท่าเดิมนั่นเองครับ ซึ่งอันนี้ก็สามารถมาใช้งานได้ ในส่วนของการใช้งานการจับถือ เดี๋ยวผมจะลองถือให้ดูนะครับ ก็จะพบว่าเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ สำหรับผู้ชายเนี่ยแน่นอนฮะไม่รอดฮะ นิ้วแหว่งนะฮะเนี่ยเวลาเป็นของผู้ชายนะนี่ผู้ชายเนี่ยถือแล้วนิ้วมันจะแหว่งแหว่ง ถ้าเอานิ้วโป้ง มากดนะฮะใส่ตัว grip ด้านหลัง นิ้วชี้อยู่ตรงปุ่มพร้อมกด ก็จะพบว่านิ้วก้อยมันก็จะแหว่งแหว่งแบบนี้ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆน่ารักน่ารักก็โอเคนะ แต่ถ้าเกิดเป็นกล้องสำรองหรือเป็นกล้องที่ใช้งานในการเดินทางท่องเที่ยว แล้วคุณไม่อยากแบกหนัก ผมว่าตัวนี้โอเค ตัวนี้ work เลยแต่ว่าปุ่มเนี่ยจะมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะใช้งานเนี่ยก็ต้องดูในเรื่องของการกดปุ่มต่างๆ ให้ดีนะฮะปุ่มมันมีขนาดค่อนข้างเล็กอาจจะนิ้วจิกๆกัดๆกันนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ลำบากนิดนึงเพราะกล้องตัวมันเล็กมากๆ แต่ก็โดยรวมก็โอเคครับ ถ้าเกิดมือคุณไม่ได้ใหญ่โตอลังการ และคุณอยากได้กล้องตัวเล็กๆไลฟ์สดง่ายๆ ถือเบาๆนะครับ ตัวนี้น่าสนใจครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยนะครับ นอกเหนือจาก body ที่มีฟังก์ชันและเทคโนโลยีที่ยอดเยี่ยมเหมือนกล้องตัวเป็นแสนแบบนี้ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือคนที่อยู่หลังกล้อง และคนที่เอาไปใช้งานนั่นเองนะครับว่าคุณจะเอาไปพัฒนาต่อยอดในการสร้างสรรค์คอนเทนต์ของคุณให้น่าสนใจได้ยังไง ภาพของคุณจะมีจังหวะ และก็การเลือกองค์ประกอบภาพที่ยอดเยี่ยมอย่างไร อันนี้คงเป็นเรื่องของการศึกษาด้านศิลปะ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องจิตวิทยาในการสื่อสารที่ดีนะครับ เพียงแค่นี้คุณก็สามารถทำคอนเทนต์ให้เจ๋งและก็ปัง มีแต่คนชอบงานของคุณนะครับ โดยที่ไม่มีใครสนใจหรอกครับว่าคุณใช้กล้องถูกหรือกล้องแพง ของอย่างนี้มันวัดกันที่ผลงานครับ
HYPER PIXEL.